ครับตะกี้เราปล่อยพี่กิมจิเขาสาธยายไปกันตั้งสักพักหนึ่งนะ
ครับผม
ซึ่งผมพยายามจะฟังอยู่แล้วนะพี่กิมจิเขาบอกว่างี้อ๋อพลังสีฟ้าเนี่ย <laughs> มันเป็นพลังงานก้อนหนึ่ง
ครับ
ที่มันมีพลังงานสูงส่งมันมีคราบพลาสมาอยู่ประมาณ
ครับผม
เก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด
ครับ
คอสโม
ครับผม
นะฮะ
ครับ
มันเลยทำให้ทีมนี้ชนะ
ครับผม
นี่ครับพลังสีฟ้าเขาบอกว่าอย่างนี้
พี่ พี่กิมจิคนขวาเขาก็พูดตามเนี้ย ตามที่ผมพูดนั่นแหละครับ
นะฮะ
ครับ
แต่คุยอยู่เขาบอกมันจะจริงเหรอ
<chuckles>
<laughs> นะไอ้บอกไว้ก่อนนะครับว่าว่าไอ้เจ้าตัวทีมเนี่ยเห็นทีมงานเขาบอกว่าเขาสุ่มนะว่าใครอยู่ฟ้าอยู่อันนี้อยู่นะเออเหมือนเขาจับฉลากสุ่มอะไรอย่างงี้นะไม่ได้เลือกไม่งั้นถ้าเลือกก็สีฟ้าตลอดหรือใครชนะมันเห็นเขาบอกว่าเขาจะสุ่มสุ่มนะครับทีมงานเขาแจ้งมาเหมือนว่าจะสุ่มนะก็พอดีผมส่งเรื่องทางพลังสีฟ้าไงแต่เขาแจ้งไปที่เกาหลีเลยบอกเออทำไม
โอ้เลย อ๋อ ครับ เพิ่งนึกได้ ทำกราฟมาเพิ่งนึกได้ว่าเฮ้ย
เนี่ย เออ
สีฟ้านี่หว่า เข้าไป
สีฟ้ามันตลอดเลยนะครับแล้วสีฟ้านะฮะใช่ตอนเออแล้วเฮ้ยอยู่ดีพี่เขาเริ่มเลยนะพี่กิมจิเอ้ยไม่พูดไม่จาเลยฮะ
ครับผม ไม่พูดไม่ทัน ครับผม
นี่ครับพี่กิมจิเขาเริ่มเลยนะ
ครับ
โอเคนะอยู่ดีพี่กิมจิเขาก็ตัดเข้าเลยปกติต้องมีซีนเปิดตรงเปิดตัวก่อนนะ
ใช่ครับ นะครับเป็น
นี่ครับเข้าแล้วนะ
ด่านอะไร Himmelsdorf นะ Himmelsdorf ครับผม
นะฮะ
แล้วก็สีฟ้าพยายามจะขึ้นไปยึดนะ Night Eagle ครับ
ครับ
ขึ้นไป ขึ้นไปอ้อมครับ ขึ้นไปอ้อมไปสับ
ฉากนี้เราเห็นมานักต่อนักนะฮะทีมบางทีมที่ขึ้นไปกันด้านบนนะโดนเขาบุกเร็วครับทำให้ลงมากันไม่ทันก็เห็นหลายรายการเมื่อวานก็มีอยู่เมื่อวานก็มีนะครับปลดล็อก
ครับผม
tier แปดไปอีกสามครั้งนะครับตรงนี้ฮะตอนนี้ครับอนุบิสอยู่สีส้มครับกระจายกำลังกันตั้งมั่นครับตั้งรับแดนตัวเองและส่งรถเข็นขึ้นภูเขามาสองคันครับเข็นรถขึ้นภูเขามานะ
ครับ
ส่วนทีมอาร์ไนเกิลครับเหมือนว่าจะขึ้นภูเขากันมาเกือบทั้งหมดครับมาดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะเกมนี้นะ
ต้องมาดูว่า
ผมทายไม่ทันคุณต้นนะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมีอีกหนึ่งเกมครับเกมหน้ายังทายกันได้ครับ
สองคันนี้จะเจอแจ็คพอตหรือเปล่า ค่อยๆเข็นขึ้นไปครับ
ครับ
แต่ว่าสเกลเจอกันเองแล้วครับ
ใช่
แล้วรถถังสองคันนี้พยายามจะยึกยักอยู่นะ ยังไม่ขึ้นไป
ครับ
มีซุ่มอยู่ ซุ่มยิงขึ้นไป
เนี่ยตัวสเกลครับหรือว่าสปอตนั่นเองสปอตสปอตนะครับสปอตนี้อาชีพสเกลนะ
ครับ
นี่ล็อกแล้วต้องจบพระเอกตายครับอันนี้ spoil นะครับ
ครับผม
<laughs> นี่ครับ
ไม่ใช่แล้วครับ ไม่ใช่แล้ว
นี่
อ๋อ stream stream ค้างหรือเปล่า
ครับนี่ครับมากันสองคันครับโอ้แล้วขึ้นมาบทขึ้นมาเกือบทั้งสี่คันอย่างนี้เนี่ยถ้าโดนบุกเร็วไปอาจจะกลับไปไม่ทันก็ได้นะต้องดูกันว่าอนูบิสเอ็มพายจะบุกเร็วไหมครับหรือว่าไนอีเกิลเนี่ยจะทำยังไงแล้วตอนนี้ไนอีเกิลขึ้นมากันถึงสี่คันแล้วนะครับคันที่ห้ากำลังจะตามมาแล้วก็เปิดจะเจอครับเหมือนจะเจอข้างล่างฮะนี่ครับเหมือนข้างล่างจะเจอมานะครับ
ยิง ที วัน พังไปก่อนแล้วด้วยหนึ่งคันครับ
เนี่ยฮะ
ฝั่ง Night Eagle ยิงไปครับ
ฮะอ๋อคุณขนมวงบอกว่า Night Eagle ที่ขึ้นไปด้านบนเพราะมันเป็นนกครับ ไปอยู่ข้างบนก่อนแล้วค่อยกลับมาจัดการ
ครับผม เป็นการนกอินทรีหาปลานะ
เออ
เป็นสเต็ปง่ายๆฮะ
นะฮะ <laughs> เออนะฮะ
เดี๋ยวรถถังให้เป็นนกอินทรีนะฮะ
อนูบิสนี่เป็นเทพแห่ง
เป็นหมาครับ
นะ
เป็นหมา
เป็นมาเป็นเทพมาเป็นเทพแห่งสงครามเนี่ยอนูบิสเทพของลาอะไรประมาณนี้นะของพวกอียิปต์นะครับ
ครับ แล้วเหมือนจะไปแคปธงหรือเปล่าครับอ้อมไปเรื่อยๆแล้วไม่สนใจเนินแล้วนะ
ครับ
ไปเลยฮะ
ใช่ครับ เหมือนไม่สนใจทั้งสิ้นเนี่ยในอาทีมอนูบิสบอกออเซนออเซนนะ
ครับผมไปแล้วไปแต่ว่าเหมือนจะรู้นะเราเดินอ้อมไปแล้ว
<coughs> นะครับแล้วเนี่ยครับมาแล้ว
ชนชนตึก อ่าแล้วโดนแคปไปแล้วฮะ
<laughs> ชนตึกครับชนตึกครับมันไม่ระเบิดพี่พี่อ๋อเขาเป็น step นะเขา test เขา test อยู่ว่านี่ใช้ปูนเสือหรือปูนช้างนะ
ครับ
และเนี่ยฮะเอาตัวมา cap มาแปะอยู่ตรงนี้ครับแล้วไทเกิลกลับมาครับรีบกลับมากันฐานแล้วครับเนี่ยเข้ามาสามคันนะเข็นหน้ามาแล้วก็โดนยิงระเบิดไปแล้วครับหนึ่งคันเป็นหน้าของรถถังตัวสเกลครับโอ้แล้วมาเรียงเป็นตับเลยสี่คันครับโอ้แล้วไฟกันแล้วฮะนี่ฮะเข็นโอ้แล้วข้างหน้าการโดนเบียดครับเพื่อนโดนเบียดนะฮะเนี่ย
ไปไม่ได้
ไปไม่ได้ครับโดนออกมาเป็นกระจุกครับโดนลุมยิงครับแล้วด้านหน้าฮะมีอีกตัวหนึ่งคอยสไนอยู่ครับตอนนี้ครับสามต่อสี่ครับลุมยิงกันยังไม่ยังมีคันไหนระเบิดไปนะครับรถถังยังอยู่ครบแล้วก็เป็นทางด้านของทีมอนุบิดครับที่ระเบิดไปก่อนหนึ่งคันครับแล้วก็ตามมาด้วยไนอีเกิลตอนนี้ครับอนุบิดต้องล่าถอยขึ้นมาแล้วก็ระเบิดไปอีกหนึ่งคันแล้วระเบิดไปหนึ่งคันอุผัดกันยิงจังหวะนี้มันมากครับในเมืองครับแล้วยัง cap อยู่แล้วก็มาชนคันเล็กอะไรก็ระเบิดไปเลยครับสเกลโดนเบียดครับโดนรถถังใหญ่มาชนทีเดียวระเบิดเลยครับผมแล้วนี่ต้องหนีแล้วครับผมนะอนุบิสเอ็มพายครับโอ้โหนะเล่นมาบุกเร็วแต่ว่าพลาดและในอีเกิลนะตัวสเกลเขาไป cap อีกแล้วเนี่ยตรงนี้ครับเหมือนเดิมเลยครับเนี่ยนี่เห็นไหมเมาส์นี่ครับเล่นแผ่น
ใช่ฮะ ไปแล้วฮะไปแล้วฮะ
cap นะโอ้โหครับดูครับจังหวะนี้จะเป็นอย่างไรครับแล้วก็โดนยิงระเบิดไปอีกแล้วหนึ่งการครับในอีเกิลยังเล่นแผนนี้อยู่นะแล้วดูเหมือนว่าอนุบิดจะไม่มีใครไปกันเลยสักคนนะครับจะอาศัย team fight ตรงนี้เอาชนะให้ได้นะแล้วเวลา cap มันไปแล้วสามสิบสี่ สามสิบห้านะเหลืออีกหนึ่งนาทีครับถ้ากันไม่ทันเนี่ยอนุบิดจะแพ้เป็นเกมที่สองนะครับโหมาดูแล้วมีตัวเหมือนจะกลับแล้วครับเนี่ยกลับมาแต่ก็ไม่ให้กลับครับ
เหลือคันเดียวแล้วฮะ
ในอีเกิลครับไม่ให้กลับครับแต่กลับมาก็ดักยิงครับตอนนี้อนุบิดเหลืออยู่สองครับเอ้ยเหลืออยู่คันเดียวแล้วก็เรียบร้อยไปครับ
ครับผม
พลังสีฟ้าไนท์อีเกิลครับชนะเกมนี้อีกแล้วนะ
ครับผม ครับ
สองต่อศูนย์ครับสองศูนย์ครับเดี๋ยวเรามาแอบดูหน่อยดีกว่าว่ามีคนทายพลังสีฟ้ากันกี่คนนะนะฮะขอขอดูหน่อยนะครับ เราจะแอบส่องกันครับ
เมื่อกี้นี้ เมื่อกี้นี้อนุบิส พยายามนะพยายามจะสู้นะมามาได้ดีมากครับล้อมพยายามล้อมไปแล้วแต่ว่าเหมือนกับตกใจว่าโดน
ครับ
cap แล้วก็แบบสติหายหมดเลยนะโดนไล่ไล่ยิงถอยมาเรื่อยเรื่อยเรื่อย
ใช่ครับ คืออ่าเล่นแผนเดิมเลยนะฮะ เล่นแผนเดิมเลยอนูบิดเนี่ย เอ้ยแม่ไนเกิลเนี่ย เอาไปบวก เอาไปบวก แล้วก็ส่งตัว scout ไป cap ฐาน
ครับ
เกมแรกก็เหมือนกันเลยนะฮะ เล่นอย่างนี้เลยเดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คก่อนนะอนูบิดนำครับผม เอ้ยอนูบิดตามอ่าไนเกิลนำสองศูนย์นะ
สองศูนย์นะครับแข่งแบบ Best of Five ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ best of five ครับห้าเกม
เอ็นอี เอ็น อี Night Eagle นะครับถูกต้องครับ Night Eagle นำครับผม
ไนเกิลพลังสีฟ้าครับไม่ต้องถามว่าใครนำนะสีฟ้านำครับนะ
ครับ
โอ้โห
โอ้โห
พระเจ้าครับ ดูการทายผลเนี้ย
ครับผมจะมีคนกล้าสวนนะ
ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
ครับผม
ไนอีเกิลนะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ อีก สามเปอร์เซ็นต์ ครับ ทายว่าอนุบิดครับ ประมาณว่าแทงสวนอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ
นะ
กะว่าได้แน่นอน
ไนอีเกิลครับ มีคนทายไป เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ เก้าสิบสาม เก้าสิบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ
อืม
คือร้อยคนทาย เก้าสิบห้า คนน่ะ อีกสามคนทายอนุบิดอ่ะ นะครับ
ครับผม
โอ้โห โอ้โห นะ ไอคนที่ทายอนุบิดนี่คงยังไม่รู้จักบรรลุภาพพลังสีฟ้านะครับ
ครับผมอาจจะมาไม่ทันนะไม่ทันช่วงสองสามวันที่ผ่านมา
นะ ยังไม่รู้จักว่าสีฟ้ามันคืออะไรนะฮะ
ครับผม
เดี๋ยวคุณจะได้รู้จักแน่ครับ พลังสีฟ้านะครับ
ครับ
นะฮะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับ
ขออีกเกมเดียวอ่า
นะ อย่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับ
ใช่
พลังสีฟ้าครับ
อืมพี่กิมจิก็กลับมาเหมือนเดิมครับ
ผมว่าศัตรูนี้นะ ภาพ ภาพเป็นเหมือนภาพซีเปีย ภาพเหมือนภาพการ์ตูนนะ ดูหน้า ดูหน้าของ
อ่าพิกเซลมันแตก
นะ ดู
ครับผมสกิ
ดูหน้าของซึกินี่เหมือนหลุดมาจากไททันเลยนะฮะเลยลองกัดนิ้วเนี่ย
ครับผม
นะ ลองกัดนิ้วกัดนิ้วเนี่ย
อ่าผมเป็นหกสิบเมตรครับ
อ้าวไม่ใช่เลยครับนะผมเป็นไทตงไททันอะไรอย่างนี้นะ
ใช่ตัวตัวเกาะกำแพง
ไม่ใช่นะ
เป็นตัวเกาะกำแพงครับเตะกำแพงให้ตัวหนึ่งวิ่งมาครับ
นะครับนะ แล้วคิดยังไงบ้างครับกับไททันได้ แอล ซี ครับ
ครับ โชคดีที่ไม่ค่อยติด
โชคดีครับ นะฮะ ตามนั้น โอเคนะ โอเค เดี๋ยวพักกันสักครู่นะเดี๋ยวพบกับเกมการแข่งขันใน
ครับผม
แมตช์ที่สามครับผม ไปแล้ว